เต็งทั้งนั้นไม่ค่อยมีใครพลาดเลยนะเนี่ย
น้องแอนน้องแอน
คะ
เฮียว่าเขามีอัดใต้โต๊ะแน่นอนเลยทำไมมันถึงพ็อปเพิ่ม
หนู
เยอะโชว์เดียว
หนูจะบอกว่าขอบคุณน้องๆที่กอบกู้หน้าให้พี่โจนะคะ เมื่อกี้ไม่ใช่สีหน้าแบบนี้เลย นี่เหรอคะที่เขาเรียกว่ามวยซุ่ม
เอาสามทีมปล่อยให้แสดงก่อนสีแดงเขาพลางตัวก่อน
โอ้
อุ้ยแต่ดีจริงดีจริง
โอ้ยของแท้เนาะ
คัดมาดีจริง
แทนพี่โจอะ
หนักใจแทนกรรมการดีกว่ามั้ง
อ๋อค่ะพ่อ
หนักใจแทนกรรมการ
ใช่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 
ถ้าเป็นผมนะ
ดูหนักใจนะ
คัดตัวเองออก
ถ้าจะเลือกใครออกผมเลือกคุณออกเหมือนกัน เพราะไม่ต้องมารายการนี้คุณไปอะไรกระโดดข้ามกำแพงอะไรนะกระโดดข้ามรั้วอะไร
น้องข้ามกำแพง
กดข้ามรั้ว
ข้ามกำแพงทำไมล่ะกลับมาฝั่งนี้ดีกว่าอ่ะโอเควันนี้มีอะไรอยากจะบอกกรรมการบอกโค้ชหรือบอกกันเองก็ได้
เนื่องด้วยเป็นเพลงที่เพิ่งแต่งมาใหม่เราก็ต้องทำการบ้านกันหนักมากครับแล้วก็วันนี้ทำออกมาได้ก็รู้สึกว่า เต็มร้อยที่สุดแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมสีแดงด้วยนะครับ
อุ้ยคัดยากมาก
เอาละได้เวลาแล้วครับกรรมการครับ
เอาที่จะโยนให้กรรมการหรือเปล่า
ชอบมากอยากจะพูดถึงเรื่องการพัฒนาการของน้องๆทั้ง4คนนะครับจากรอบแรกๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช้คำว่าออร่ามันค่อยๆจับเนาะ4คนนี้ผมตัดไม่ได้ครับ <laughs> ผมไม่รู้จะตัดใครจริงๆฮะเดี๋ยว ถ้าใครจะต้องกลับบ้านฝากไว้เลยฮะว่าอย่าได้เสียใจเป้าหมายที่เราจะเป็นแชมป์หรือใดๆมันไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายหรอกครับระหว่างทางนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด
ครับเป็นทีมที่หนักใจจริงๆครับเพราะว่า
บ้านผมมา
ที่บินยากมากซึ่งเพลงนี้ถือว่ายาก
โอ้ยาก
ว่ามันหลายท่วงทำนองจริงๆ ก็ให้กำลังใจกับผู้นำเสนอในวันนี้ครับ
มันเปลี่ยนหลายท่วงทำนองช่วงลำช่วง
เมืองบั้งไฟพญานาค นึกอยากเห็นอะไรได้เห็นเหมือนจำลองเมืองหนองคายมาอยู่ในโชว์นี้เลย
ใช่
แต่ทีนี้ทีมอื่นนั้นเขาจะยืนพื้นด้วยจังหวะแต่อาจจะหลากหลายทำนองแต่ทีมนี้มีความง่ายด้านทำนอง แต่มีความยากด้านจังหวะเพราะเปลี่ยนจังหวะบ่อยมาก
ใช่
มีแม้กระทั่งทำนองแบบยอยศพลอ <laughs> และน้องทั้ง4คนเก่งมากที่ไม่หลุดวันนี้นับบินก็ไม่ได้อาจจะต้องวัดกันที่ว่าใครร้องเพราะกว่ากันใครเพราะมากเพราะน้อยค่อยสอยกันออกครับ
ครับขอบคุณกรรมการทั้ง4ท่านครับ น่าจะหนักที่สุดเลยสำหรับรอบโจทย์นี้เดี๋ยวดูว่าเอกฉันท์
อันนี้ยาก
สำหรับกติกาพิเศษพี่โจต้องถามครับโค้ชชอยส์ พี่โจกับน้องอุ๋งอิง ใช้ไหมครับ
ใช้ อันนี้
ไม่จำเป็น
อะไรคือไม่จำเป็นถามว่าใช้หรือไม่ใช้
เอาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ไง
ก็พูดให้จบ
ถามลูกตอบ
พ่อบอกว่าไม่จำเป็น
นี่ นี่มาด้วย
พ่อลูกนี่มาด้วยกันแท้ๆเลยเนี่ย
ทำไมไม่อยากตัดสินเองเหรอพี่หรือว่ายังไง
ผมไม่เห็นข้อผิดพลาดสักคนเลย ก็เลยไม่ใช้ก็ต้องโยนให้
กรรมการ
คณะครูอาจารย์เลยครับ
ซึ่งครูสลาท่านบอกไว้อย่างชัดเจนครับกรรมการคือ
การที่มีกรรม
การที่มีกรรมครับนั่นแหละฮะเอาละ
ครับ
ถ้าได้คำตอบแล้วขอให้น้องๆทั้ง4คนโชคดีไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรก็ตาม
ยากมาก
อย่างที่กรรมการบอกจงภูมิใจไว้
คือรอบนี้ดีมาก
ด้วยนะครับ
ผมส่วนตัวนี่ชอบมากเลยรอบนี้
และคนที่ไม่ได้ไปต่อสำหรับทีมสีแดง คือ
ไม่มีใครบิ่นเลยนะแต่ใครแบบเฉพาะกว่ากันน่ะแค่นั้นน่ะ
จะ50-50แล้วกัน
ทอฟฟี่ก็ดี
มันออกได้ทุกคนแต่เราก็ต้องทำใจไว้บ้างครับ
ใจหายเหมือนกันค่ะแบบ
อีฟ
มันอาจจะเป็นโชว์สุดท้ายของเราหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสทำโชว์ด้วยกัน4คนอีกเมื่อไหร่มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้เลย
คือมาดีทุกคนน่ะ
จริงๆถ้าผมเต็มที่แล้วผมไม่ได้กลัวเลยนะครับ แต่ก็ไม่อยากให้เป็นเรา ก็ไม่อยากออกเหมือนกันครับ
คาดหวังมากค่ะกับรอบวัฒนธรรมหนูมาสายวัฒนธรรมอะค่ะมันคือตัวของหนูเองมีความมั่นใจเต็ม 100% แน่นอน
อีฟนี่พิมพ์เนี่ยโชว์วัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ วิทยานิพนธ์ก็เกี่ยวกับวัฒนธรรม
นี่คือชื่อของคนที่คณะกรรมการโหวตที่มีจำนวนมากสุดนะครับเพราะว่าทีมนี้เสียงแตกจริง
ใช่ใช่คิดว่าคือส่วนตัวนี้ก็เลือกไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ได้
ครับ
ฮะ เอา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับคุณผู้ชมครับที่
ครูไม่ให้ผมลุ้นเลย
ใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะทีมสีแดงนี้ต้องออกไป แต่ในเมื่อการตัดสินของกรรมการเป็นเอกฉันท์นะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นขอเสียงปรบมือให้กำลังใจน้องอีฟด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องอีฟขาตั้งแต่รอบแรกที่พี่เห็นหนู ทั้งความสวยทั้งความสามารถพี่ไม่กังขาใดๆเลยมันคือการตัดสินในโชว์นี้เท่านั้นวันนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกกรรมการและคุณผู้ชมหรือว่าโค้ชทีมอื่นไหมคะ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณรายการค่ะขอบคุณเฮียหน่อยที่จัดรายการนี้ขึ้นมา อีฟไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาแข่งขันรายการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเป็นคนขี้อายมากๆอยู่แต่กับแบบสิ่งที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำได้แต่วันนี้เป็นการออกมาท้าทายก็รู้สึกว่ามาได้ไกลขนาดนี้ก็ภูมิใจมากๆค่ะไม่เสียดายเลยค่ะที่ได้กลับบ้านวันนี้ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะทุกคนมิตรภาพที่ดีมากๆทั้ง
แต่เราเสียดายอยากเห็นอีกอะไรประมาณนี้
ทีมอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะพี่ๆน้องๆทุกคนแบบน่ารักมากๆค่ะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆที่ได้ มารายการนี้ค่ะ
น่ารักมากเลยครับ
อุ้ยแต่เราเสียดายอะไรเงี้ยอยากเห็นต่อแต่ว่ามันก็ต้องมีคนต้องออก
วันนี้ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าคืออีฟทำเต็มที่แล้ว ผลงานออกมา ดีเยี่ยม แล้วก็ดีที่สุดด้วยครับก็ขอให้น้องอีฟเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้แล้วนำไปพัฒนาอยู่บนเวทีหมอลำให้ประสบความสำเร็จสมหวังดั่งใจปองครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่คือน้องอีฟครับทีมสีแดง
ขอบคุณค่ะ
คือ ผมก็ได้มารู้จักไอ้น้องอีฟอยู่ที่
ค่อนข้างผิดหวังค่ะเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้
นี่นะครับ ในรายการนี้แหละแล้วก็เห็นใน TikTok ติดตามด้วยแล้วก็
ทำไมวันนี้เราแบบเป็นตัวเองไม่ได้ ยังอยากอยู่ต่อค่ะรู้สึกว่าการได้แข่งขันในรอบต่อๆไปมันน่าจะสนุกเหมือนกัน
เห็นน้องเข้ามาติดตามด้วยนะครับ ก็อยากเห็นต่อ
หนูโตมากับการเป็นหมอลำจริงๆ อยากจะบอก ป้ากับพ่อกับแม่ตอนแรกหนูคิดไว้ว่าหนูอยาก เอาแชมป์ไปให้ที่บ้านแต่วันนี้มันไม่ได้ความฝันในรายการนี้อาจจะจบไปแล้วแต่ว่ากลับบ้านไปก็เหมือนเดิมค่ะก็
ไม่เป็นไร
ทำเพลงทำอะไรกันต่อไปทำงาน เผื่อว่าวันหนึ่งมันอาจจะเป็นวันของเราก็ได้
อุ้ย มานี้ก็แชมป์แล้วนะครับ
และ
มาถึงรอบนี้ก็แชมป์แล้วนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับน้องอีฟด้วยนะครับ ติดตามอยู่ใน TikTok ใน TikTok อยู่นะครับก็เห็นมาติดตามแล้วก็ได้มีโอกาสกดไลค์กดแชร์ให้อยู่นะครับก็โอ้ย เสียดายเนาะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ
เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็จะติดตามผลงานครับผม
ทุกๆทีมนะครับที่ผ่านมาสู่รอบต่อไป
แล้วก็ดีใจกับเพื่อนๆที่ได้เข้านะครับ
โอ้โห เอาล่ะคุณผู้ชมครับเราเดินทางเข้ามาเรื่อยๆแล้วฮะอีกไม่นานเท่าไหร่จะเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วสัปดาห์หน้าคือรอบ
รอบด้วยนะครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
Featuring
ดีมากนะครับดีมากนะครับสัปดาห์นี้นะเป็นสัปดาห์ที่ผมชอบมากเพราะว่าผมชอบเกี่ยวกับวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นซีซั่น1หรือซีซั่น2เนี่ย ก็จริงๆผมไปดู เกี่ยวกับวัฒนธรรมเนี่ยก็คือดีมากนะทำมาดีมาก Workpoint ก็คือทำมาดีมากนะครับแล้วก็ รอบนี้ก็หลายๆคนก็ทำดีแต่เนื่องด้วยก็ต้องออกนะครับก็ต้องมีคนออกนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจนะครับกับคนที่นะครับไม่ผ่านเข้ารอบนะครับแล้วก็จะติดตามผลงานเรื่อยๆครับแล้วก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ได้เข้ารอบด้วยใครเชียร์ใครนะครับคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยนะครับว่าใครเชียร์ใครนะ นะครับเป็นกำลังใจให้ใครคิดว่าแชมป์ปีนี้อยู่สีไหนอยู่ทีมไหนนะครับ มา สัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวผมมา react ใหม่